สวัสดีค่ะ เมนูทำง่ายๆ เครื่องไม่เยอะอร่อยมาก ไก่ต้มขิงหอมขิง รสเค็มอ่อนๆ เช้านี้ฟ้าครึ้ม ลมพัดแรง เหมือนฝนจะตกนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเข้าครัวกันค่ะ ใช้เนื้อสะโพกไก่ 1.5 กิโลกรัม ใส่ไก่ทั้งหมดลงในน้ำ ตั้งไฟกลาง น้ำเดือด เบาไฟลงหน่อย ลงสวนไปขุดขิงกันค่ะ จะปลูกขิงในกระถางนะคะ เพราะดินที่บ้านเป็นดินเหนียวจัด ขิงไม่ชอบ ขิงชอบดินร่วนซุยที่มีการระบายน้ำที่ดีค่ะ แนะนำให้เป็นดินร่วนปนดินทราย หรือดินเหนียวปนดินทรายจะดีที่สุด แล้วก็นำขิงไปล้างดินออกให้สะอาดนะคะ เครื่องเทศจะมีขิงสดกระเทียมพริกไทยขาวรากผักชีค่ะ จะหั่นขิงเป็นแว่นๆ ขิงช่วยในการขับลมบรรเทาอาการท้องอืด บรรเทาอาการปวดหัวไมเกรน บรรเทาอาการคลื่นไส้และอาเจียน ลดน้ำตาลในเลือด ต้านอนุมูลอิสระและป้องกันโรคมะเร็ง กระเทียมนำมาบุบพอแตกนะคะ กระเทียมช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ปรับความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคหัวใจ สรรพคุณมากมีค่ะ ค้นข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ จากนั้นใส่ขิงและกระเทียมลงหม้อค่ะ กดๆมันลงไปเลยนะคะ ให้จมน้ำเลยค่ะ ใส่พริกไทยขาวค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อนะคะ รอให้ไก่สุกค่ะ คอยหมั่นมาดูนะคะว่าไก่สุกหรือยัง ถ้ายังไม่สุกก็ลงหม้อต่อค่ะ ระหว่างรอทำน้ำจิ้มค่ะ บีบมะนาว ใส่น้ำปลา ใส่พริกป่นค่ะ แล้วคนๆให้เข้ากัน เพียงเท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มแซ่บๆแล้วค่ะ มาดูไก่อีกที โอ้ เปื่อยได้ที่แล้วค่ะ หอมขิงน่าทานมากเลยค่ะ ตักเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ ไก่ต้มขิงสด แค่ได้กลิ่นหอมๆ ก็ชวนน้ำลายสอแล้ว งั้นรีบตักข้าวสวย แล้วมารับประทานพร้อมกันเลยค่ะ ไก่นุ่มๆ หอมๆ ทำง่ายๆ เครื่องไม่เยอะค่ะ ส่วนเมนูหน้าจะเป็นอะไร ก็อย่าลืมติดตามดูกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ แง่งขิงที่ขุดมาเมื่อเช้านะคะ มันมีต้นอ่อนๆขึ้นมาค่ะ เรานำลงไปปลูกใหม่นะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ ก็ใส่ลงกระถางแล้วก็เอาดินกลบค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ